ฐาน
มึงนี่ตั้งแต่แซวแก้มเจ้าเปื่อยแล้วนะ มึงอะไรกับเขานักหนาวะ
มึงอยู่เฉยๆมึงอ่ะ
ข้อแรก เจ้าจะต้องยกเลิกทำศึกทำสงครามเจ้าจะทำให้พี่ได้ไหม
ได้ทำได้
ส่วนข้อที่สอง เจ้าจะต้องยกย่องพี่ให้เป็นถึงพระมเหสีคู่พระไทย ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับนึกซะว่าเด็กคนนี้คือสายเลือดที่แท้จริงของเจ้า
ข้ายกให้เจ้าอยู่แล้ว
ส่วนข้อที่สาม ผัวเมีย ก็เหมือนลิ้นกับฟันย่อมกระทบกระทั่งกันเป็นของธรรมดา วันนี้เจ้ารักพี่ วันหน้าเจ้าก็อาจจะเบื่อหน่ายในตัวพี่ หากแม้เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เจ้าอย่าประณามพี่ ว่าเป็นหญิงสองผัวจะได้ไหม
สัญญาสามข้อฉันให้เธอได้ แต่ว่าเธอขอฉันมาตั้งสามข้อฉันจะขอเธอข้อหนึ่งได้ไหม
ขออะไร
ถ้าให้ได้สัญญาสามข้อตกลงหมดเลย
จะขออะไรได้คืบจะเอาศอกนะ
มา มาหอมแก้มฉัน
นี่ อยู่เดี๋ยวนี้นะ จะบ้าเหรอ
จะหอมไม่หอม
คนเยอะแยะ
จะหอมไม่หอม
ไม่
ไม่หอมไม่เด็กตายนะ
หอมก็ได้
เฮ้ยราชครู อิจฉาเขาอะเรามายืนดูดปากกันไหม
อ่ะตกลงสัญญาสามข้อให้เธอ
กูว่ามึงเก็บอารมณ์ไว้ก่อน
แต่เด็กคนนี้มีชื่อหรือยังเนี่ย
ไม่มีหรอกจ้ะ
เอ้ยมึงตั้งชื่อเลย
ให้ใครตั้ง
มึงอ่ะ
ให้หมอฉันตั้ง
มึงตั้งเป็นไหมล่ะ
ตั้งเป็น
เออตั้งเป็นแน่นะ
เมื่อเช้ายังตั้งอยู่เลย
ฮะ
ตั้งชื่อเด็ก
ก็ตั้งชื่อเด็กไง
ตั้งเลย
เออเออพวกเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กคนนี้มีบุญญาธิการมาก
ใช่ใช่
รอดตายกลางสนามรบหาได้ยาก